รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นำคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะและที่ที่ฉันอยู่ตรงนี้นะคะนั่นก็คือตลาดในสวนแต่น่าเสียดายค่ะวันนี้ที่เราถ่ายทำนะคะตลาดเขาไม่ได้เปิดค่ะเขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์แต่ไม่ต้องห่วงนะคะมาถึงที่ทั้งทีวันนี้เราจะนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับฝรั่งค่ะฝรั่งที่นี่เป็นฝรั่งอินทรีย์และที่สำคัญเนี่ยทั้งต้นเลยเขาสามารถแปรรูปทุกส่วนได้เลยจะเป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องคัดแยกแล้วก็ห้องแพ็คฝรั่งของที่นี่นะคะอยู่กับทางด้านของประธานของที่นี่ค่ะคุณพี่ประหยัดป่านเจริญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันดับแรกต้องถามก่อนเลยอย่างที่เราทราบกันดีว่าที่นี่มีการปลูกฝรั่งในพื้นที่แล้วก็ใช้แทบจะทุกส่วนของฝรั่งเลยแต่ต้องถามว่าฝรั่งที่ปลูกที่นี่เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
อันนี้จะเป็นกิมจูค่ะ แต่เราปลูกอยู่สองสายพันธุ์ก็คือมีกิมจูแล้วก็มีไส้แดง
อืมกิมจูกับไส้แดงปลูกเยอะไหมคะในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ เอ่อ กิมจูเนี่ยมีพื้นที่ปลูกในสมาชิกทั้งหมดในกลุ่มเราที่เป็นเกษตรอินทรีย์อยู่ประมาณร้อยกว่าไร่
ร้อยกว่าไร่
ค่ะ
ผลผลิตเป็นยังไงอ่ะมันมันมากน้อยหรือว่า ขาดตลาดยังไงบ้างสำหรับร้อยกว่าไร่นี้
ก็คือร้อยกว่าไร่ของเราเนี่ย เอ่อ ในการส่งสินค้าเนี่ยค่ะ ก็ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอค่ะ
ร้อยกว่าไร่ยังไม่พอ
ไม่พอค่ะ ก็มีมากกว่านี้ก็ยังขายได้มากกว่านี้ เพราะว่าออเดอร์ที่ต้องการเนี่ยเยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็คือว่าสมาชิกเก็บเก็บผลผลิตมา
ก็ ค่ะเก็บ
มารวมที่นี่
มารวมที่ที่โรงแพ็คนี่ค่ะ แล้วก็คัดแยกค่ะ
ค่ะ เราต้องคัดยังไงบ้างคะอย่างนี้คือเป็นสมาชิกทั้งหมด
ก็คือเอ่อเกรดเกรดสวยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ
แบบไหนคือสวยเอ่ย
ก็คือจริงๆเราเป็นอินทรีย์เนี่ย มันก็ไม่ได้สวยเหมือนเคมีทั่วไป มันก็อาจจะมีผิวเล็กน้อยอย่างนี้แต่ว่าคือเราขายจน
ค่ะ อ่าฮะ
ผู้บริโภค รู้แล้วว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้เสียนะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่สวย
อืม
แต่ว่ามันกินปลอดภัยก็เขาก็ยอมรับได้
ค่ะ ค่ะ
นอกจากว่ามันเป็นเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้คือ
อย่างเงี้ยที่มันไม่สวย
คือไม่สวย
ไม่เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเรียกว่าเป็นเบอร์ตกเกรด เราก็จะเอาไปแปรรูปเป็นน้ำฝรั่ง
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราก็มีการคัดเอาเฉพาะที่สวย
ค่ะ แล้วก็แพ็คใส่ถุง
มาแพ็คแพ็คเป็นถุงแบบนี้
ค่ะ
เมื่อกี้ถามพี่เขาว่าทำไมต้องเป็นสองลูกอะต่อหนึ่งถุง
เอ่อถุงมันจะใส่ได้เฉพาะสองลูก แล้วก็
ให้พอดีสำหรับการบริโภค
ใช่เราใส่ได้สองลูก แล้วก็เอ่อครอบครัวเล็กๆที่จะบริโภคก็ซื้อสองลูกก็พอดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครต้องการบริโภคเยอะก็ซื้อหลายถุงได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างฝรั่งกิมจูกับฝรั่งแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ความนิยมอันไหนเยอะกันคะ
เอ่อตอนนี้ที่นิยมก็คือกิมจู แต่ว่าไส้แดงคนก็นิยม แต่ว่าทางเกษตรกรยังปลูกน้อยอยู่ เพราะว่าราคาค่ากิ่งสูง การลงทุนมันก็สูง
อืม
แต่ถ้าปลูกได้ราคาลูกก็แพงกว่าเท่าตัว
แพงกว่าเท่าตัวเลย
ก็อันนี้เราส่งสี่สิบไส้แดงเราก็จะส่งแปดสิบ
ค่ะ โห
ค่ะ
แล้วแล้วเขาเรียกว่าการดูแลเนี่ยมันยากง่ายกว่ากันยังไงอะ
ก็ไม่ต่างกันค่ะ แต่ว่าไส้แดงเนี่ยต้องมีเทคนิคนิดนึงก็คือเวลามันออกดอก พอเห็นว่าฝรั่งออกดอกเนี่ยต้องเด็ดยอดออก เหมือนที่บอกว่าเด็ดยอดแล้วที่เอาไปทำชา
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเอ่อไส้แดงเนี่ยเขามีลักษณะถ้าเราไม่เด็ดยอดเนี่ยเขาจะสลัดดอกทิ้ง
ค่ะ
เราก็เด็ดยอดแล้วมันก็จะติดดี
อืม
ก็คือเรียนรู้เทคนิคอะธรรมชาติเขาแล้วก็ให้เข้าใจต้นไม้อะค่ะมันก็จะทำไม่ยาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวตัวของพี่เองเนี่ยคือทำตรงเนี้ยฝรั่งเนี้ยมานานกี่ปีแล้วคะ
โอ้ตั้ง
หรือว่าทำอะไรมาก่อน
ก็ทำเมื่อก่อนก็จะเป็นอะไรนะเรียกว่าฝรั่งเวียดนามนะคะทำก่อนไม่ต้องห่อสมัยนั้นไม่มีแมลงวันทองไม่มีอะไร
ค่ะ
ก็ทำแบบออกลูกมาก็เก็บลูกขาย
ค่ะ
แล้วพอมาต่อมาเนี่ยเอ่อมันก็จะมีเรื่องของโรคแมลงแมลงวันทองอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราต้องต้องห่อแบบนู้นนะคะทุกลูก
อืม
ค่ะก็ห่อห่อเสร็จก็ เสร็จแล้วเราจริงๆเริ่มเลยเนี่ย เราปลูกพวกองุ่นพวกส้มมาก่อนนะคะ แต่ว่าพอทำองุ่นแล้วเราเราเปลี่ยนเป็นทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยองุ่นทำเกษตรอินทรีย์ยากไม่ได้นะคะก็เลยหันมาเปลี่ยนเป็นฝรั่ง
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็มาทำให้ผู้บริโภครู้จักฝรั่งอินทรีย์ว่ามันอร่อย
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะคะ เราก็เลยทำฝรั่งอินทรีย์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนในที่สุดก็มาถึงวันนี้ก็เยอะอยู่แต่ว่ายอดจำหน่ายเนี่ยก็ยังได้มากกว่านี้
ค่ะ อืม
เพราะว่าจริงๆตอนนี้ที่เราส่งรายใหญ่อยู่ก็คือเลมอนฟาร์มที่เดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆท็อปก็ยังต้องการ เอส แอนด์ พี ยังต้องการสีฟ้ายังต้องการอยู่
โอ้
นะคะ
หลายหลายเจ้าเลยนะคะที่ต้องการ
ก็ ค่ะก็ยังรอรอซื้อเราอยู่
ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าจะมีสมาชิกที่มาร่วมกันทำตรงนี้ แล้วก็มีพื้นที่ไร่อื่น ๆ ที่นำผลผลิตมาส่งที่นี่ด้วย
ค่ะ
แสดงว่าเราก็ต้องไปดูเรื่องของการเป็นอินทรีย์ให้เขาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะของเราก็จะมีผู้ผู้ตรวจกลุ่มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาเราก็ไปตรวจรับรอง ก็ที่นี่จะต้องขอใบรับรองคนที่มาส่งตรงนี้ต้องมีใบรับรอง
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราขายส่งเนี่ยเราจะติดสติกเกอร์แล้วก็ติดตัวนี้เรียกว่าเป็นเหมือนเป็นรหัสแปลงอะค่ะ คือแปลงนึงเจ้าของแปลงก็จะเราจะรู้ว่าแปลงนี้ของใครอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีรหัสติดที่นี่ที่ที่ถุงเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนเหมือนติดที่ถุงอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาไปขายเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเนี่ยเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะคะว่าเป็นฝรั่งแปลงเนี้ยเป็นของใครเราก็จะเช็คได้เลยสมมุติว่าถ้าไปตรวจแล้วเจอสารเคมีเนี่ยมันก็จะขึ้นมันก็จะรู้เลยว่ารหัสนี้เป็นของคนไหน
ค่ะ อืม
ค่ะอันนี้ก็จะจะมีของแต่ละแปลงก็มีประจำ
ค่ะ ก็จะมีเป็นรหัสแบบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละเท่าไหร่คะ
เอ่อเกษตรกรจะได้สี่สิบบาทตอนนี้ค่ะแต่ว่าก็ค่าบริหารจัดการในเรื่องของเวลาคัดแยกแพ็คหรือขนส่งเนี่ยทางเลมอนฟาร์มเขาจะเป็นคนจ่าย
สี่สิบบาท อืม ค่ะ อ่ะ ตอนนี้ก็ดูการคัดแยก เขาเรียกว่าเกรดเกรด A กับเกรด B แล้วกันนะคะแต่ว่าผลผลิตแบบนี้ไม่ได้ทิ้งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูการแปรรูปว่าที่ไม่สวยแบบนี้จะเอาไปทำอะไรกันต่อ
ค่ะ
ไปชมกันค่ะ
ค่ะ
นอกจากฝรั่งในพื้นที่ของที่นี่แล้วค่ะ เขายังรับฝรั่งจากชุมชน ที่ต้องมีการคัดสรรและตรวจสอบเพื่อให้ได้คุณภาพและมาตรฐาน เมื่อเราคัดฝรั่งที่ได้คุณภาพตามเกณฑ์แล้ว ชาวบ้านก็จะแพ็คของส่งตามแหล่งจำหน่าย ส่วนผลผลิตที่อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำหรือด้อยลงมานิดนึงนะคะ เราก็จะนำมาทำการแปรรูปค่ะ พอเราได้ฝรั่งที่เราคัดแล้ว ผลดีๆนี่คือก็เอาไปส่งขายใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเราก็จะเข้าลงแพ็คคัดแยกคัดแยกเสร็จก็แพ็คใส่ถุงแล้วก็ติดสติกเกอร์
จ้ะ อ่าฮะ
แล้วก็ติดรหัสของแปลง
ค่ะ
ของสมาชิกแต่ละสวน
ค่ะ
แล้วส่วนเบอร์ที่มันตกเกรดเราก็แยกมาแปรรูปเป็นน้ำฝรั่ง
อืม อันนี้คือที่ตกเกรดแล้ว
ใช่ผิวมันก็จะไม่สวย
มันจะเป็นแบบไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะพอผิวมันไม่สวยอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้เราก็เอามาแต่ง
อ๋อเขาเอาผิวออก
ใช่เอาผิวออกแต่งแต่งให้มันเหลือแต่สิ่งที่มันดีๆ
แล้วก็มาเฉาะ นี่คือความจริงมันก็กินได้นะ
ค่ะกินได้แต่ว่าผิวมันไม่สวยเวลาไปวางขายลูกค้าก็ไม่ซื้อว่ามันไม่สวยแต่ว่าถ้าเรามาแปรรูปมันก็มันก็ดีอ่ะมันไม่ได้เสียมันไม่ได้เสียเลยเนี่ย
แค่มันผิวไม่สวย อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันแค่เป็นที่ผิว
ค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วเราจะคั้นเนี่ย เราจะคั้นทุกวันไหมคะ คือเก็บมาต้องคั้นเลยหรือว่ายังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ถ้าจะทำก็จะคั้นเลยแบบได้แบบสดๆมันก็จะมีวิตามินซีสูงสู่ผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเอาค้างไว้หลายวันวิตามินซีมันก็จะเริ่มลดลง
ค่ะ ผิวที่เสียๆเนี่ยไม่เอา เอาแต่เนื้อขาวๆเลย แล้วก็
ใช่
เม็ดฝรั่ง
เม็ดก็ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา แต่เมื่อกี้คุณลุงบอกว่าเอาไปทำประโยชน์ได้
ก็ถ้ามันมีเม็ดก็บางทีเราก็เอาไปเพาะ
ค่ะ
เพาะแล้วก็ทำเป็นต้นพันธุ์ต่อ
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเฉาะเสร็จแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดู
ค่ะ
ด้านใน เห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยเขาคั้น กันขวดต่อขวดเลย จะสดขนาดไหนแล้วก็ที่สำคัญเลยคือคั้นสดไม่มีผสมอะไรเลยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ได้กี่วันนะคะ
อยู่ได้เจ็ดวันค่ะ
อยู่ได้เจ็ดวันอะไปดูหน้าตากันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างพอเราเฉาะเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการคั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
คั้นที่ว่านี่คือเครื่องแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ เครื่องแบบนี้เลย เป็นเครื่องสกัดเย็น ก็คือคั้นแล้วก็แยกกากแยกน้ำเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทำแค่สองเครื่องนี้
สามเครื่อง
สามเครื่องนี้เลยกับออเดอร์ในแต่ละครั้งที่มา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เจ็ดแปดร้อยขวด
ใช่ ถึงหนึ่งพันกว่าขวด
ถึง หนึ่งพัน กว่าขวดแล้วก็คือไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่า
ไม่ผสมค่ะ
อันนี้คือฝรั่งสดๆคือใส่เข้าไปแล้วก็แยกน้ำแยกกาก
ใช่ค่ะ
และอย่างตัวกากเนี่ยนะคะเราเอาไปทำอะไรได้บ้าง
กากนี่ก็จะไปทำเป็นฝรั่งหยีฝรั่งแผ่นนะคะ ที่นั่นแล้วก็ที่ส่วนที่เหลืออีกก็เอาไปให้คนที่เขาเลี้ยงวัว
ค่ะ
เขาก็จะไปเป็นอาหารวัว แล้วก็ไปเลี้ยงปลา เอาไปหมักปุ๋ย คือเราจะใช้ประโยชน์เขาได้ทั้งหมดอะค่ะไม่ได้ทิ้งเลย
ค่ะ ค่ะและอย่างน้ำที่ได้แล้วก็คือจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเรามาดู
อ่าใช่ใส่นี่แล้วก็อ่าใส่ขวดนะคะ
เราสามารถแพ็คใส่ขวดได้เลยใช่ไหมคะต้องต้องรอเขาไหมหรือว่ายังไงให้เขาตกตะกอนหรืออะไรไหม
ใช่ก็ ไม่ค่ะ ก็คืออันนี้ก็จะใส่กรอกใส่ขวดได้เลย อันนี้มันก็จะออกมาก็จะมีทั้งเนื้อมีทั้งน้ำ
ค่ะ
ก็คือเนื้อมันจะไม่ได้เหมือนน้ำฝรั่งทั่วไปที่บอกว่าน้ำใสๆ อันนี้เราเวลาเราดื่มเนี่ย
ค่ะ
เราจะได้รสชาติของฝรั่งที่เหมือนกับเรากินฝรั่งสดๆนะคะ
อ่า
เนี่ยค่ะ
อันนี้คืออย่างที่บอกก็คืออยู่ได้ห้าวัน
ค่ะ
ห้าวันในความเย็น
ค่ะ ต้องแช่เย็นตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ แล้วก็ส่งก็จะมีตาของเลมอนฟาร์ม เราก็จะมีบอกเอ่อวันผลิตวันหมดอายุค่ะ
ค่ะ
ก็จะกำหนดไว้ที่ห้าวันแต่จริงๆแล้วถ้าอยู่ในเก็บ
ค่ะ
ถ้าเราจะซื้อไปเก็บกินเองเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องซื้อบ่อย เราก็คือซื้อไปเราก็เข้าฟรีซเลยให้มันแข็ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเราจะกินก็ออกมาละลาย อันนั้นก็จะอยู่ได้ครึ่งค่อนเดือนเลย
อืม
อยู่ได้หลายวันค่ะ
ก็อย่างที่ที่บอกว่าฝรั่งเนี่ยนอกจากเก็บลูกมาแล้วคัดเอาผลผลดีส่งจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ
ผลที่ตกเกรดก็จะมาเป็นน้ำฝรั่งแล้วส่วนอื่นๆของฝรั่งเราไปทำอะไรได้บ้างคะ
ก็ส่วนอื่นก็เราใช้ตั้งแต่ใบเลยค่ะ ใบเราก็ไปทำเป็นชาใบฝรั่ง
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นๆกันบ้างดีกว่านะคะว่าฝรั่งเนี่ยเอาไปทำเป็นออกมาสำเร็จแล้วจะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็ที่นี่ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยเดี๋ยวไปชมกันค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำฝรั่งที่นี่คั้นสดทุกขวดจริงๆค่ะได้วิตามินครบถ้วนและสำหรับกากนะคะก็จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้อีกยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะต้นและกิ่งฝรั่งที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเขาก็จะนำไปเผาเป็นถ่านนอกจากนี้นะคะยังมีการคิดวิวัฒนาการในการแปรรูปใบฝรั่งมาเป็นชาใบฝรั่งด้วยค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมการทำจากน้องๆหนูๆที่โรงเรียนบ้านหัวอ่าวกันค่ะ มากันถึงอีกหนึ่งจุดค่ะในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากฝรั่งนะคะ อยู่กับที่โรงเรียนค่ะ อยู่กับท่านผอนะคะผอต้อมค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะก่อนที่จะมาดูกรรมวิธีในการผลิตนะคะ ต้องถามก่อนเลยว่า กิจกรรมตรงนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
เกิดมาจากโครงการพัฒนาการเรียนรู้แปรรูปเกษตรอินทรีย์นะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็จะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทุกๆหนึ่งภาคเรียนนะคะภาค
ค่ะ
ภาคการศึกษาต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
สำหรับปีนี้นะคะ เราก็ได้พัฒนาในเรื่องของการแปรรูปใบฝรั่งนะคะ ได้มาเป็นชาใบฝรั่งค่ะ
อืม
ค่ะ
ทีเนี้ยใบฝรั่งเนี่ยถ้าเราถ้าเราพูดง่ายๆถ้าหยิบชิมแบบผิวเผินจากต้นเลยเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติทั้งฝาดทั้งขม ตรงนี้เรามีการคัดสรรยังไงถึงได้ออกมาเป็นชาตัวนี้ค่ะ
ก็เราก็ใช้วิธีผสมผสานนะคะ ตั้งแต่ยอดแล้วก็คู่ที่สองคู่ที่สามรวมกันไปนะคะแล้วก็นำมาเป็นบรรจุเป็นถุงชานะคะแล้วก็สามารถที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ดื่มได้อย่างสะดวก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อ่านั้นเราเริ่มได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ขั้นตอนลูก
อันนี้คืออบเรียบร้อยแล้ว
อบเรียบร้อยแล้วก็จะมาเป็นอะไรลูก
อ่ะเตรียมทำได้เลยค่ะลูก
น้องก็จะมีหน่วยหน่วยคือการกรอกกรอกชาก่อน ก็ใช้วิธีการประมาณแล้วก็ชั่งตวงเอาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอน้องได้แล้วเนี่ยน้องก็จะมาวางไว้ แล้วก็จะมีน้องอีกคนนึงเนี่ยอีกกลุ่มนึงเนี่ยในการชั่ง
ค่ะ
นะคะ ก็ไว้ตรงนี้น้องก็ชั่งลูกหยิบชั่งค่ะ ให้ได้กี่กรัมคะบอกด้วย พอเขาทำพอเขาทำนานๆเนี่ยเขาจะเริ่มเกิดความเคยชินในการกะในการวัดปริมาณแล้วก็ตวงอะค่ะ
สองกรัม ค่ะ
ระวังโดนถุงมือนะลูก นับหนึ่งถึงสิบค่ะ
อันนี้คือได้แล้ว
ใช่ค่ะ
เวลาทานเราก็คือใส่กับน้ำร้อน
ใช่ค่ะ
เอ่อเขาอยู่ได้นานขนาดไหน
อ๋อเท่าที่เราเราวางทิ้งไว้เนี่ยก็น่าจะประมาณเกือบหนึ่งเดือน
เกือบหนึ่งเดือน
โดยที่ไม่ใส่ไม่ใส่สารวัตถุอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นอินทรีย์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเท่าเท่าที่เราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยคือหมดก่อน
ค่ะ
<laughs> ก็คือจะไม่ไม่เพียงพอ
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของสรรพคุณเนี่ยถ้าทานทุกวันก็ก็ไม่ดีต่อร่างกายด้วย เพราะว่าเขามีฤทธิ์ในเรื่องของลดอาการท้องเสียใช่ไหมคะ ถ้าทานบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะท้องผูกได้นะคะ
อืมก็ต้องทานแค่พอควรนะคะทีนี้จำหน่ายอยู่แพ็กเกจละเท่าไหร่เอ่ยซองละ
ใช่ค่ะ ซองละห้าสิบบาทค่ะ
ซองละห้าสิบบาทก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะบรรจุอยู่ในแพ็กเกจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ชุมชนก็ได้หรือว่า
ใช่ค่ะ
สั่งตรงโรงเรียนเลยได้ไหมหรือติดต่อทางชุมชนเบอร์อะไรคะ
ได้ค่ะได้เลยได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ค่ะ
ค่ะก็ติดต่อกันมาได้นะคะขอบคุณอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องๆด้วยค่ะเดี๋ยวเราแพ็กกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูภายในศูนย์กันต่อค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
อย่างที่เราบอกค่ะว่าที่นี่นอกจากทำในเรื่องของผลิตภัณฑ์จากฝรั่งอินทรีย์แทบจะทั้งหมดทุกส่วนแล้วที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
ใช่ค่ะก็เป็น
เป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ศูนย์เรียนรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เราก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้ามาใช้ในชุมชนของเราก็คือเราเน้นที่จะปลูกของกินกันเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปลูกทุกอย่างที่เรากินกินทุกอย่างที่เราปลูกเหมือนที่พระองค์ท่านได้สอนไว้นะคะ แล้วก็พอเราทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเราก็เลยเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนเข้ามาศึกษาดูงานมาเรียนรู้กับเราด้วย
ก็เรียกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์ภายในศูนย์กันดีกว่าที่นี่นอกจากจะ นำผลิตภัณฑ์ภายในพื้นที่ออกมาจำหน่ายแล้วยังมีผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะด้านหน้าเรานี่เองค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้จัดเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นตลาดด้วย
ค่ะ ตรงนี้เราจะมีเป็นตลาดในสวนค่ะก็จะมีวันเสาร์และวันอาทิตย์
ค่ะ
เปิดจำหน่ายตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะคะ
อืม
ก็คนในชุมชนในของเราตรงนี้หมู่บ้านเราเนี่ย ก็ใครปลูกอะไรก็เอาออกมา ใครแปรรูปอะไรก็ทำออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นที่เห็นนี่ก็จะเป็น ชาวบ้านที่เขามีมะขามก็เอามะขามมาคลุกแล้วก็ขาย
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำทองม้วน แล้วแต่ว่าเขาจะมีฝีมือด้านไหน แล้วก็มีการเลี้ยงไก่ในหมู่บ้านเป็นไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ชาใบฝรั่งของ Happy School ซึ่งเป็นผลิตโดยยุวเกษตรของโรงเรียนบ้านหัวอ่าว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวสเปรย์ แก้ปวดแก้เมื่อยนะคะ แล้วก็ทำมาจากวัชพืช ซึ่งเป็นพวกแห้วหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเอามาผลิตเป็นสเปรย์แล้วมันสามารถ
อ๋อ
เป็นยาแก้ปวดได้นะคะแล้วก็จะมี
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น แอลกอฮอล์กลิ่นกุหลาบ ใช้กุหลาบมอญนะคะ
อ๋อ นี่เป็นแอลกอฮอล์นะเนี่ย
เป็น ใช่ เป็นกุหลาบมอญที่ปลูกในพื้นที่ใกล้เคียงกับเราเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่เป็นอินทรีย์นะคะ
ค่ะ แพ็กเกจน่ารักมากเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือมาจำหน่ายที่นี่นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์บ้านหัวอ่าว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ของเรานี่ที่มีอีกก็คือการปลูกข้าวอินทรีย์นะคะ ก็จะมีตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ก็จะเป็นข้าวกล้องที่กินเพื่อสุขภาพจริงๆ ใครเป็นโรคเหน็บชา อันนี้กินไปแล้วหายค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ กำลังขายดีแล้วก็ ดูแลสุขภาพได้มากก็คือตัว ข้าวกขสี่สามซึ่งเราปลูกเป็นข้าวอินทรีย์ที่นี่
ค่ะ
อันนี้จะเป็นข้าวน้ำตาลต่ำนะคะ สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชน
ใช่ค่ะ
ที่นำมาจำหน่าย แล้วก็จะเห็นด้านหน้าเราก็จะเป็นเป็นผัก
ค่ะ อ่าเป็นเป็นผักมีมะนาวมะเขือ ซึ่งวันนี้มันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีน้อยนะคะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ย
จ้ะ
ชาวบ้านที่เขาปลูกกันเอง ปลูกกินเองก็เหลือก็นำมาจำหน่ายตรงนี้ ก็สามารถมาเลือกซื้อหาหรือว่าชมได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนทางด้านนี้นะคะ
อ่ะเราหันมาทางด้านหลังนิดนึง
ก็จะเป็นเรื่อง ของสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
เอ่อถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นอ่าไวน์ฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นมีทั้งฝรั่งสีแดงและสีเขียว
ค่ะ
ซึ่งใช้สีแดง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สีเขียว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมักเป็นไวน์นะคะ ใช้เวลา หก เดือน
ค่ะ
ตัวนั้นจะเป็นตัวเมลอน
เมลอน
ค่ะ เมลอนเราไม่ได้ปลูกที่นี่ แต่ว่าเป็นเครือข่ายที่ทำเกษตรอินทรีย์ ทำเป็นน้ำส้ม เหมือนน้ำส้มอสลค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เป็น
อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรอ๋อตัวนี้จะเป็นตัวตัวทำให้งามนะคะ ซึ่งเราใช้
ตัวทำให้งาม
เหมือนแทนปุ๋ยอะค่ะแต่ว่ามันืทำมาจากปลาหมัก
อ ม
ปลาหมัก
ปุ๋ยน้ำอินทรีย์
ค่ะ ปลาหมักแล้วเราเอามาสกัด
ค่ะ
มันก็จะได้น้ำสีใสอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะเก็บไว้ได้เป็นปีไม่เสีย
ค่ะ
แต่ถ้าเราพูดถึงคำว่าปลาหมักเนี่ย เอาปลามาหมักกับกากน้ำตาลแล้วก็พอดอเนี่ย มันก็จะเป็นสีดำๆ แต่เราอาจจะมีหม้อต้มสกัดให้มันใสนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณภาพดีขึ้น แล้วก็เก็บได้นาน
ค่ะ
ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งของบ้านหัวอ่าวก็คือ อันนี้ผลิตมาจากต้นหนานเฉาเว่ย รู้จักต้นหนานเฉาเว่ยไหมคะ
ไม่รู้จัก
เอ่อเมื่อก่อนคนจะกินกันแก้ความดันลดน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ากินเยอะๆมันก็จะไปทำลายตับทำลายไต
อืม
พอปลูกกันเยอะๆก็ไม่รู้จะไปไหนก็ต้องตัดทิ้ง เราก็เอานำมาต้มสกัด แล้วก็เป็นสมุนไพรฉีดไล่แมลงได้
อ๋อนี่ไล่แมลง เขาบอกว่าใช้
ใช่ มันจะเป็นรสขม
ยี่สิบซีซี กับน้ำ ยี่สิบ ลิตร
ค่ะ ก็เท่ากับซีซีละลิตรฉีดพ่น
อืม
อันนี้จะฉีดผักผลไม้ได้หมด เรื่องของแมลง
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวน้ำส้มค่ะน้ำส้มควันไม้ที่เราเผาถ่านแล้วได้มา
น้ำส้มควันไม้ นี่ค่ะ
ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้พืชออกดอก
ค่ะ
อันนี้สูตร ถ้าบอกสูตรแล้วก็แบบน่ากินมากเลย จะมีไข่ไก่ มียาคู มีโยเกิร์ต
อือฮึ
มีลูกแป้งข้าวหมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง
ค่ะ
ก็คือตัวนี้มันตัวบำรุงนะคะ ถ้าคนเอาไปหมักกินแล้วใส่น้ำผึ้ง แล้วก็หมักกิน อันนี้เป็นยาอายุวัฒนะสำหรับคน
ฮะ กินได้ด้วยเหรอ
กินได้ แต่อันนี้เราหมักให้พืชกินก็คือเราไม่ใช้น้ำผึ้ง
<laughs> ค่ะ
เราใช้เป็นกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดง
ค่ะ
แต่ใช้สูตรเดียวกับเมื่อก่อนป้าเชงดังๆนั่นนะคะตัวนี้นะคะ
อ่า ฮะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้พืช
มาดูนิดนึง
พืชพืชได้ตัวนี้แล้วจะทำให้พืชออกดอกนะคะ
อืม
ออกดอกออกผลแล้วก็เป็นตัวบำรุงผล
ตัวบำรุงผล
ใช่
ทีนี้เวลานักท่องเที่ยวอยากจะเข้ามาหรือว่าอยากจะเข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์ เปิดรับยังไงบ้าง
ก็ของเราเปิดรับทุกวันนะคะก็แต่ต้องต้องติดต่อมาก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อถ้าไม่ติดต่อเนี่ยอาจจะมาชนกัน แล้วก็จะไม่ได้รับความสะดวกสบาย ก็จะต้องจองล่วงหน้ามา
ค่ะ
ค่ะ ก็ติดต่อมาที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านหัวอ่าวนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า หก ค่ะ
ค่ะ ปกติแล้วรับได้ถ้าเป็นกรุ๊ปเลยเนี่ยได้สักประมาณกี่ท่าน
ก็ถ้ามาแบบสบายๆกรุ๊ปใหญ่ก็ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบนะคะ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ
ค่ะ แต่ถ้าใหญ่มากก็ความสะดวกสบายมันก็จะลดลง แต่ว่าถ้ามาระดับ
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ คนเนี่ยกำลังดี
ค่ะ
หรือจะมาเป็นครอบครัวก็ได้นะคะค่ะ
ค่ะ และอย่างที่เขามาเนี่ยค่ะ เขาจะสามารถได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
คือตรงนี้มันมีได้เรียนรู้หลายอย่างนะคะ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในการรวมกลุ่มในการผลิตฮอร์โมนผลิตปุ๋ย อันนี้ได้หมดนะคะ แล้วก็วิธีการปลูกผักอินทรีย์
ค่ะ
ปลูกผลไม้ ปลูกข้าวอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาเรียนรู้กับเราได้ เราจะมีทีมวิทยากรนะคะ ที่ ถนัดแต่ละเรื่อง
ค่ะ
นะคะ ก็แล้วแต่ว่าที่ติดต่อมาเนี่ยอยากเรียนรู้เรื่องอะไร เราก็จะจัดวิทยากรให้ตามเรื่องนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขยายพันธุ์พืช เพาะพันธุ์พืชอะไรเงี้ยได้หมด
ค่ะ ก็เรียกว่าอยากเรียนรู้เรื่องอะไรติดต่อเข้ามาก่อนนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้หน้าจอทีวีก็โทรมาสอบถามกันได้
ค่ะ
ทีนี้อยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมผู้ชมทางบ้านนิดนึง ให้หันมาสนใจในการบริโภคผลไม้ไทยบ้านเราหน่อย
ค่ะ
ตอนนี้ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย อยากให้ให้หันมาบริโภคสินค้าที่เป็นของคนไทยเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็เรื่องของสินค้าของคนไทยก็อยากให้เน้นเรื่องของออร์แกนิกด้วยเพื่อดูแลสุขภาพ
ค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้คนบริโภคสารเคมีเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เจ็บป่วยนะคะ โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลคุณหมอก็ต้องทำงานกันหนักๆ แต่ถ้าเราได้บริโภคผลผลิตที่เป็นอินทรีย์เนี่ยสุขภาพเราก็จะดีนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะว่า
ค่ะ
เอ่อ ให้ผู้บริโภคเนี่ยสนใจในเรื่องของการบริโภคให้ ซื้อในสิ่งที่เป็นอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ค่อนข้างหาได้ยากนะ แต่จริงๆก็ก็อยากแนะนำว่าถ้าได้มาเรียนรู้แล้วก็กลับไปปลูกกินกันเองเนี่ยดีที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
เรียนรู้แล้วก็กลับไปปลูกกินเองดีที่สุดนะคะ รับรองได้เลยว่าเป็นอินทรีย์แล้วก็ปลอดภัยจริงๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณป้าเป็นอย่างสูงเลยที่พาเรามาทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้รวมถึงมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของฝรั่งหนึ่งต้นเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้มาก แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพบรรยากาศสบายๆของที่นี่นะคะ โอกาสหน้าจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ